ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
mokose.com www.mokose.com
โทร 0846132424
ที่สุดเลย ที่สุดของมี่หรือว่าของปีนี้ของปีมันยังออกไม่ครบเลย
ยังมีของเราอีกเหรอ
ไม่รู้ว่ามีไหมอ่ะ
เซตที่เหลือนี้มันจะหวือหวายิ่งกว่านี้หรือเปล่าครับ
ของคนอื่นเหรอคะไม่ทราบค่ะ แต่ของตัวเองไม่มีแล้วค่ะ
feedback เป็นไง
หมดสต็อกค่ะ
feedback
ก็ดีนะคะ ยังไม่มีใครว่าอะไรเลยนะคะ ก็ไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนชมค่ะแต่ก็ ต้องคือถ้าเป็นคนอื่นคงลอยไปแล้ว แต่เราต้องถ่อมตัวไว้ก่อน แรงสุด มีว่ามีฝากชีวิตไว้ในมือแบบมืออาชีพที่ดีค่ะ
คนใกล้ตัวหนุ่มๆว่าไงบ้างคะ
มีว่าทุกคนก็ฮือฮากันไปตามๆกันอาจจะมีช็อกบ้างค่ะเนื่องจากเป็นความลับมานานค่ะแล้ว ไม่มีใครให้พูดใช่ค่ะ เพราะว่าทางมันเป็นกฎของทางหนังสือด้วยค่ะ เราก็ไม่ควรพูด
ภาพที่ออกมาคือมัน ไม่มีแบบ retouch ช่วยเลยใช่ไหมคะก็คือเป็นภาพ
อาจจะมีนิดๆหน่อยๆค่ะ เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่า แต่ ก็น่าจะจริงนะว่าของจริงนะ
ก่อนจะรับได้ปรึกษาใครไหมคะว่าเฮ้ยฉันจะถ่าย
ไม่มีเลยค่ะ มี คือมีพี่เบิ้มกับพี่ใหญ่อะค่ะที่ ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆอยู่ค่ะ แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วเราก็รู้สึกว่าเอาละมันก็ต้องตอนนี้แหละถ้าไม่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะตอนไหนแล้ว
เขาบอกให้เข้ามาอย่างเงี้ยครับเราตัดสินใจรับนานไหมครับ
ไม่นานเลยค่ะแป๊บเดียว
คือไม่ต้องมีเวลาฟิตหุ่นกันเลยทีเดียวฟิตอยู่แล้ว
ฟิตอยู่แล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะ ไม่หรอกค่ะนี่ว่ามันไม่มีเวลาค่ะ แต่ว่าด้วยทีมงานองค์ประกอบรวมที่มี happy อยู่แล้วมีว่าจังหวะ ทีมแบบรวมแล้วภาพรวมแล้วที่จะได้แบบนี้มันคงยากมีก็เลยตัดสินใจเลยโอเคเลย
ภาพเปลือยนี้เราเปลือยแล้วถ่ายเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการแบบว่า save อะไร
มี save
มี save บ้างนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยค่ะ
แต่คือเปลือยจริงไม่ได้ retouch ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เห็นบอกว่าหลังจากภาพออกไปมีนิตยสารแฟชั่นเยอะมากติดต่อ
ติดต่อมาเพิ่มอีก
ถ่ายอีกถ่ายอีกอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าด้วยจังหวะแล้วมีว่าหยุดก่อนไหม เดี๋ยวมันจะเยอะไปอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ดูจังหวะไปค่ะ แต่ตอนนี้ก็ที่หลังจากนั้นก็มีนิตยสารอื่นๆที่เป็นแฟชั่นก็ถ่ายไป ถ้าเป็นมิดชิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ปีนี้ถือว่าเล่มนี้แรงสุด
แรงสุดในชีวิตแล้ว
บอกว่าปีละเล่มหรือยังไง
ดูตามหุ่นดีกว่าไหมคะ คือตอนนี้อาจจะปีละเล่มเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าหุ่นหน้ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้
จะมีแรงกว่านี้อีกไหมคะ
แนวเซ็กซี่ไปแล้ว
มี่ก็ไม่เคยคิดว่ามี่เป็นคนเรียบร้อยนะ <laughs> นี่ก็ให้เท่าที่ให้ได้อะค่ะ
นักแต่พี่นักธุรกิจหนุ่มคนนั้นเขาโอเคใช่ไหมหรือว่า
น่าจะโอเคมั้งคะ อุยตายเหงื่อแตก
ได้ถามหรือยัง
ก่อนที่หนังสือจะออกไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีใครได้เห็นเลยค่ะ
ได้เห็นพร้อมกัน
ได้เห็นพร้อมกันค่ะ
ที่เขาเหมาไปกี่เล่มคะ
ไม่ทราบค่ะต้องไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เขาชมว่ายังไงบ้างคะ
มีแซวไหมครับ
ก็มีแซวๆบ้างค่ะ
เขาห่วงไหมคะว่าที่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีสิทธิ์ค่ะ โอเคแล้วจบปะ
โอเค
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว